วันนี้เสนอตอนทำถุงผ้าใบกันน้ำครอบเตียงไม้พาเลทวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ตัวนี้ครับผมเอาผ้าใบที่เหลือมาพับ ติดกาว ไม้พาเลทเตียงพ่วงข้างนะครับ คราวก่อนตอนที่ฝนตกมาใหม่ๆนะครับผมปล่อยให้ตากฝนเลย ปรากฏว่า น้ำมันเข้าไปตามซอกตามหลืบของไม้นะครับ ไม้พาเลทไม่เหมาะนะครับ ผมก็เลยต้องมาทำ อันนี้ไว้ อันนี้ก็ ลุยฝนได้เลย ครับ มันหนักจะทำเป็นถุงเป็นกระสอบเลยก็ไม่ได้ก็เลยต้องทำเป็นฝาครอบเอามาครอบไป ก็จะมาทำ ไม้ปูเตียงนะครับ เนื่องจากไม้ปูเตียงนะครับ เป็นไม้พาเลท ไม้พาเลทคือไม้ที่เอาหลายๆชิ้นมาแปะกาวติดกันอัดแน่นนะครับ ตอนแรกผมปล่อยให้มันตากฝนดูซิจะเป็นยังไง น้ำมันซึมเข้าไปได้ครับ <laughs> น้ำซึมเข้าไปได้ เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย บวม บางส่วนก็แตกแล้วเนี่ยดึงเข้าดึงออกไปก็แตกแล้ว ไม่ดีนะครับ ขอ เรียนเลยว่าเอาไม้พาเลทมาทำเนี่ยไม่ดี มันหลายชั้น แต่ละชั้นมันนั่น ไม่อย่างนั้นท่านต้องทำ ไม้ประกับปิดมัน ผมทาสีกันฝนกันน้ำได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าตรงสันของมันเนี่ย กันไม่ได้หรอก <laughs> อันนี้ก็แตกแล้ว นะแตกแล้วเนี่ยแตกลายงาไม่ใช่แตกลายงาเลยแตกอ้าเลย ปากอ้าออกมาเลย วิธีเก็บก็จะหันขาประกบกัน ชุดที่หนึ่ง หันขาประกบกันชุดที่สองแล้วก็เอาเชือกแบนรัดไว้ นะครับแล้วก็จะยกขึ้นรถอีกทีหนึ่ง ทางนี้จะสอดยากหน่อยข้างหน้ามันมีเสาอยู่ สอดด้านหลังจะดีกว่า จะง่ายกว่า ไม่ดี เนื่องจากความสูงของ ไม้พอดีกับความสูงของรถเลย ของขอบข้างเลย ชน ความสูงพอดีเลย เดี๋ยวทำยังไงถึงจะเอาฝาครอบเข้าไปได้ ค่อนข้างจะยากอยู่นะเนี่ย อันที่สาม สวมหมวกกันฝน หมวกกันน้ำให้ พอจะได้ไหมครับท่านผู้ชมครับ มันกันน้ำได้อยู่นะเนี่ยแต่ใส่ยาก ใช้เชือกรัด วิธีเก็บก็จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ จะมีถุงคลุม ไม่อย่างนั้นแล้วเวลาโดนฝนนี่เละ เละเทะเลยนะครับลาขึ้นเลย รัดหัวท้ายด้วย เชือกแดงพอดีผมซื้อเชือกแดงมา8 เส้นน่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ใช้ไป6 เส้น เอาประมาณนี้ เอาละคราวนี้ก็สู้ฝนได้ วันนี้ก็ฝนก็ตกๆหยุดๆนะครับ ก็เลยเปิดมากไม่ได้ เท่ารีดผ้าที่รีดผ้า ตรงนี้คือที่รีดผ้าครับ ของลูก มันเสียแล้วผมก็เลยจะเอาไป กางตั้งของ เต็นท์ แข็งแรงดีหนักหนักด้วย <laughs> อันนี้ด้านในก็จะแน่นอย่างนี้ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยต้องมาจัดของใหม่อีก ใกล้แล้วล่ะ เรามาจัดของใหม่อีกวันนี้ก็ฝนก็ตกตกตกหยุดหยุด